8:30มีนัดจัดเก้าอี้ที่ห้องแก้วสารพัดนึกเดินเข้ามาในห้องโล่งมาก เริ่มวางเรียงเก้าอี้แล้ว ในทุกวันเสาร์ก่อนงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือน ก็จะมีนัดมาจัดเก้าอี้ งานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนมิถุนายนนี้มีศูนย์กลางพิธีบูชาข้าวพระอยู่ที่ห้องแก้วสารพัดนึกจัดเก้าอี้ฝั่งทิศตะวันออกเสร็จแล้วได้ยินเสียงตะโกนมาจากอีกฝั่งหนึ่งว่าฝากเอารถเข็นหน่อยน้ำบุญก็เลยช่วยเข็นไปให้ พี่ๆจะใช้รถเข็นในการเคลื่อนย้ายเก้าอี้เป็นตั้งๆวางแล้วจัดเรียงเป็นแถว ที่โซนด้านหน้าจะมีผ้าคลุมเก้าอี้ด้วย เตรียมงานบ่อยจนชินแล้วทำได้ไวขึ้น ส่วนที่ต้องเพิ่มเข้ามาคือความประณีตต่อด้วยติดป้ายหมายเลขที่นั่ง ความหมายของป้ายเก้าอี้โซน V แถวที่ 16 ตัวที่ 1นำป้ายไปติดกับผ้าคลุมเก้าอี้ได้เลย ง่ายและสะดวก เพราะว่ามีเทปตีนตุ๊กแกติดอยู่แล้วที่ตัวป้ายและตัวผ้า ทุกคนช่วยกันจัดเก้าอี้ในห้องแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนียบเฉียบเป๊ะพร้อมต้อนรับสาธุชนที่จะมาร่วมงานบุญในวันพรุ่งนี้ กลับมาที่บูธนครหลวง 17 มาเตรียมอาสนะพิงให้เจ้าภาพได้นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระเตรียมแบบนี้เป็นประจำในทุกๆเดือนเลยค่ะเข็นรถอาสนะเข้ามาวางในห้องแก้วตามผังที่นั่งที่พี่ๆได้จัดไว้แล้ว ต่อไปก็แม็กติดป้ายชื่อกับเก้าอี้ เสร็จแล้วไปประชุมงานกันต่อ ประมาณ4 โมงเย็นก็มาเตรียมเก้าอี้และอาสนะใส่รถเข็น พี่ๆเจ้าหน้าที่หน้ารัตนบัลลังก์ช่วยกันจัดแท่นบูชาข้าวพระอยู่พอดีเลย มาถึงหน้าบ้านแก้วเรือนทองคุณยายมีกล่องตักบาตรวางเรียงไว้แล้วน้ำบุญมาเปิดกล่องและติดป้ายชื่อวางเก้าอี้และอาสนะ เวลา5 โมงเย็นพายุฝนเริ่มมาลมแรงมากพัดผ้าใบปลิวไปเลย ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ สัมผัสได้ถึงละอองฝนที่ปลิวเข้ามา ไปหาที่นั่งรอฝนหยุดดีกว่า มีเวลาได้ตัดต่อคลิปวิดีโอด้วย รอฝนหยุดจนถึง3 ทุ่มได้เวลากลับแล้ว มาพบกันงานบุญวันพรุ่งนี้นะคะพี่ๆ